สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ป้าพรมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะของจังหวัดสมุทรปราการนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่เคยมาแล้วก็จะอ๋อเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มาไม่เคยมานะคะ ก็ เอ่อมาก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีบัตรค่าค่าเข้าชมนะคะคุณผู้ชมคะเอ่อบัตรเข้าชมผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบนะคะเด็กหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นต่างชาติก็สี่ร้อยเด็กสองร้อยนะคะอ่าก็ประมาณนี้คุณผู้ชมก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้าไปนะคะที่จำหน่าย ticket ไปนะแล้วคราวนี้เสร็จแล้ว ถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ซื้อ ไม่ซื้อบัตรแต่ว่า อยากจะมาดูความอยากจะมาชมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะสวยมากนะคะคุณผู้ชมก็ช้างสวยมากเลยก็มาถ่ายรูปได้นะคะ มาถ่ายรูปได้แต่ว่าเข้าข้างในไม่ได้แค่นั้นเองเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อบัตรมานะคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดอยากจะเข้าไปกราบไหว้นะคะแล้วก็อยากจะไปเห็นความสวยงามข้างในก็ซื้อบัตรกันเข้าไปนะคะก็มีจุดตรวจบัตรอยู่ตรงนี้นะคะข้างหน้านี้นะคะแต่ถ้าเราไม่เข้าเราอยากจะมาชมความสวยงามแค่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็มาได้นะคะคุณผู้ชมคะข้างในก็มีที่จำหน่าย อาหารมีศูนย์อาหารของเขานะคะคุณผู้ชม ก็ นี่ประมาณนี้ นี่มีจุดตรวจบัตรนะคะถ้าไม่มีบัตรเข้าไม่ได้คุณผู้ชมเออก็ได้ชมแค่แค่ด้านภายนอกเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมป้าพรมาไม่ได้ซื้อบัตรหรอกเพราะว่าจะรีบไปทำธุระด้วยคงไม่ได้เข้าไปข้างในเพียงแต่ว่าจะเก็บบรรยากาศให้ชมคร่าวๆแค่นี้แหละเพราะว่าเออจะไปข้างจะไปธุระต่อเดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะไหนๆผ่านแล้วก็คือแวะเข้ามาเก็บภาพสวยๆให้ดู สักแป๊บหนึ่งนะคะ สวยมากนะคุณผู้ชม เดี๋ยวหาร่ม เนี่ย งามเหลือเกินนะคุณผู้ชมงามมากอะค่ะใหญ่มากเลยแล้วก็อยู่บนทางด่วนนะเห็นชัดมากเลยนะคะคุณลงทางด่วนแล้วก็หาที่ยูเทิร์นกลับรถมานะคะคุณผู้ชมก็มีที่จอดรถให้ฟรีนะคะ อ่าประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็นิดๆหน่อยๆหอมปากหอมคอเพราะว่า เอ่อ ไปธุระแหละ <laughs> นะคะคุณผู้ชมถ้ามามาเที่ยวก็มา เข้ามารับชมได้นะคะเข้ามาเดิน ชมความสวยงามนะคะสวยจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะ อืมประมาณนี้นะคะก็โอเคไม่มีอะไรมากแค่เก็บภาพมาฝากนะคะคุณผู้ชมคะ เก็บภาพมาฝากเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่ผ่านมาทางจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็อยากจะมาชม เอ่ ช้าง พ่อช้างเอราวัณของเรานะคะก็มาได้ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะบริเวณรอบๆของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะคุณผู้ชมคะ เออร่มรื่นนะคะไม่ค่อยร้อนนะคะและที่นี่เขาเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่เก้าโมง ถึงหกโมงเย็น เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะคุณผู้ชม เปิดทุกวันนะคะ บริเวณรอบๆนี้ก็ร่มรื่นอยู่นะคะ อืม มีพญานาคด้วยนะคะ พญานาคพ่นน้ำนะคะคุณผู้ชมคะ นี่คือด้านหลังของพ่อช้างนะคะ ด้านหลังของพ่อช้าง พญานาคพ่นน้ำมันก็มีน้ำพุนะคะ ร่มรื่นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ศาลาของท้าวมหาท้าวมหาพรหมนะคะคุณผู้ชมคะอยู่ด้านข้างแล้วก็เยื้องมาทางด้านหลังของพ่อช้างนะคะคุณผู้ชม อ่า นี่ ด้านหลังก็งามนะคะ อืมบรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ละค่ะคุณผู้ชมมีร่มให้นั่ง ก็ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมท่านใดท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวนะคะเปิดทุกวันนะคะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะก็แวะมาแวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะคะ โอเค เจอกันเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะก่อนที่จะออกไปป้าพรรบกวนขอให้ทุกคนนะคะกดติดตามนะคะให้ป้าพรหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะเจอกันค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ